ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ แถวแถวพื้นที่ของตำรวจสน.เสม็ดสภ.เสม็ดไม่ใช่สน.
สภ.นะคะ
เนาะ ช่วงประมาณ3 ทุ่มครับท่านผู้ชมครับ
ภูธร ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์รถ ไปพุ่งชน
อืม
คนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ
โอ้ย
ไปถึงก็เห็นรถฮอนด้าสีขาวคันนี้จอดนะครับเปิดไฟกระพริบอยู่หมายเลขทะเบียนขอไข่ออ่าง7395ทะเบียนชลบุรีนะครับแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อืม
นอนร้องโอดโอยอยู่นะครับนี่นะฮะอยู่ข้างๆกับถังขยะเก่านะฮะแล้วก็ใกล้ๆกันก็เจอมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งได้รับความเสียหาย โอ้เจ็บสาหัสเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็หน่วยกู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาลเป็นเบื้องต้นให้สำหรับผู้บาดเจ็บก่อน แล้วก็สอบถามคนขับรถเก๋งคันนี้ครับ ชื่อว่าคุณสุดา นะฮะอายุ37ปี คุณสุดาก็เล่าเหตุการณ์นี้ด้วยความตื่นเต้นตกใจนะครับ
อืม
ว่ามาหาเพื่อนแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน แต่ว่าจังหวะที่ขึ้นมาบนรถนะครับ แล้วก็จะถอยรถเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าแกเหยียบ คันเร่งแรงผิดปกติคือเหมือนเหยียบผิดอะครับ
เข้าเกียร์ถอยหลัง
เวลาเข้าเกียร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะ
แล้วไปเหยียบคันเร่งแรงแรง
เหยียบเบรกก่อนนะ
อ๋อ
ก็จะเหยียบเบรกก่อนแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เข้าเกียร์เหยียบเบรกเอาไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าของแกเนี่ยแกเหมือนกับไปเหยียบคันเร่งอย่างแรงเลยนะฮะ
อื ม
เป็นเกียร์ถอยหลังก็เลยพุ่งเข้าชน นะครับ
อืม
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะที่กำลังเก็
ไปอยู่ข้างหลัง อ๋อ
บ
ถังขยะ
ขยะของเก่าอยู่
มันอยู่ด้านหลังรถพอดีอืม
แกยืนเก็บขยะของเก่าเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพแกเนาะ
ค่ะ
ยืนเก็บขยะชนเขาอย่างแรงก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
โอ้โห
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าคนที่ถูกชนเนี่ยก็เป็นคนที่ ทำงานขยันขันแข็งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ เห็นรถเก๋งคันนี้แหละพุ่งมาทางอย่างเร็วเลย
ค่ะ
นะครับถอยหลังมาแล้วก็เห็นว่าโอ้โห นะฮะ มาพุ่งเข้าชนอย่างแรงก็ไม่คาดคิดเหมือนกันลองฟังคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าดูนะครับ
อืม
มันถอยมาจากนู่นฝั่งนู้นอ่ะถอยมาแรงมากเขา
ค่ะ
เหมือนเขาใส่เกียร์ผิดใช่ไหม
คงเหยียบ คงเอาเหยียบอะไรผิดนี่แหละถอยแรงมากแล้วป้าเขาเนี่ยพี่เดือนเนี่ยเขาเก็บของเก่าเก็บขยะอยู่
อืม
ก็เลยเขาไม่ทันจะหลบมันมาไวอ่ะชน
คือป้าเนี่ยแกยืนเก็บอยู่ปกติใช่ไหมไม่ได้อืม
ใช่ครับใช่ยืนปกติยืนอยู่แถวๆนี้แหละ
อืม
แล้วก็หันมาพอดีมันไม่ทันแล้วไง
ชนแรงไหมคะ
แรงแรงถอยมาแรงมาก
รถเกียร์ออโต้เนาะ
ใครจะไปคิดว่าอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยยังโดนชนได้ปกติโดนชนต้องถูกชนจากด้านหน้านะคะแต่ความผิดพลาดของคนขับก็คือเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วไปแตะ
ครับ ครับ
หรือว่าไปเหยียบคันเร่งแรงเกินไป
คือรถใหม่ๆเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนรถเก่า
มันจะตั้ง เราเหรอ
รถเก่าเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วอย่างรถผมเนี่ย
มันอืดใช่ไหม เออ
ผมเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมันก็ไม่ขยับนะ
จะเทียบกับรถคุณไม่ได้ละค่ะรถคุณเนี่ย
แต่ว่าใช่ครับ
มันอืดมาก
ถ้าเป็นรถคนอื่นนะเข้าเกียร์ถอยหลังมันไปแล้วนะรถใหม่อ่ะ
คือ
เพราะฉะนั้นต้องแตะเบรกเอาไว้ไม่ใช่ไปเหยียบคันเร่งเพิ่มถ้าเหยียบคันเร่งเพิ่มนี่พุ่งอย่างรถคุณเนี่ยใหม่ๆอย่างเงี้ยราคาแพงๆอย่างเงี้ย
โอ้โห
คุณไปเข้าเกียร์ปั๊บคุณเหยียบคันเร่งถอยหลังปั๊บบู๊เรายิ่งตกใจยิ่งเหยียบใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวพูด พุ่งเลย
แต่คุณต้องแตะคล้ายๆจริงๆพอเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็ถอยอยู่แล้ว
มันไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้ใช่ไหมคะ
คุณต้องค่อยๆ ใช่คุณต้องค่อยๆแตะเบรกเลี้ยงเบรกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันพุ่งแรงจนเกินไปนะครับ
ต้องปล่อยเบรก เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ตำรวจก็นั่นแหละครับนำตัวไป บันทึกหลักฐานเอาไว้เสร็จแล้วก็
อืม
บอกว่าก็ส่งผู้คนขับเนี่ยฮะตรวจดูว่ามีสาร พวกแอลกอฮอล์อะไรหรือเปล่านะครับ
โอ้ อ่ะก็
ถ้ามีก็จะต้องเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งนะฮะแต่เบื้องต้นก็เป็นเรื่องของการขับรถโดยประมาท
ค่ะ
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ระวังนะคะเวลาเห็นคนจะออกรถสตาร์ทรถอย่าไปอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ครับ
นะคะข้างหน้าหรือข้างหลังเวลาคนถอยเหมือนกันนะถอยรถเนี่ยไปถอยยาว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 ห่างห่างห่างเนี่ยนะคะประเภทที่ไปดูรถข้างหลัง
ส่วนใหญ่ไปอยู่ข้างหน้า
หรือไม่ก็ข้างหลัง
ถ้าจะบอกให้เดินหน้าก็อยู่ข้างหน้าถ้าจะบอกให้ถอยหลังก็ไปอยู่ข้างหลัง
อย่า ให้อยู่ขอบขอบให้อยู่ด้านข้างเพราะบางทีเราไม่รู้คนขับชำนาญหรือเปล่า
ทิ้งระยะห่างหน่อย คืออย่าอยู่ในรัศมีหน้ารถที่จะพุ่งชนเรา
อ่า
หรือว่าหลังรถที่จะพุ่งชนเรา
ค่ะ
เวลาเราไปบอกทางนะเวลาเราไปบอกนะครับคนขับเพราะว่าบางทีคนขับถ้าเอ๋อขึ้นมาก็
อืม
มีเรื่องเหมือนกันมันก็เกิดเหตุการณ์เยอะ
อืม ใช่ค่ะ
พุ่งเข้าชนคุณสังเกตไหมร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้ที่อยู่ริมถนนน่ะ
อืม ค่ะ
เขาจะนอกจากทำร้านสะดวกซื้อริมถนนเนี่ยเขาจะตั้งเสาไว้เลย
จริงหรือเปล่า
อ้าวคุณสังเกตที่สมัยนี้นะ
เสาอะไรอ่ะ
ตั้งเสาตั้งขึ้นมาธรรมดาเนี่ย
เพื่อ
ระดับความสูงประมาณสักเกินเข่าขึ้นมานิดหน่อย
อ่า
มันก็คงมีคนขับรถไปแล้วก็เผลอเหยียบคันเร่งต่อแล้วพุ่งเข้าไปในร้านเยอะ
อ๋อเอาไว้กันรถเหรอฮะ
อ้าวผมสังเกตนะ
เป็นกันชนอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวนี้ถ้าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ถนน
อืม อืม
ผมเห็นทำเสากันไว้ ทุกร้านเลย
ค่ะ เออ